สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Dividend Play ลงทุนหุ้นสหรัฐนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ มานำเสนอสำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสในการสร้าง PassiveIncome และ Growth ไปพร้อมๆ กันในโลกของ Cryptocurrency ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกับนวัตกรรมใหม่ในตลาดหุ้นสหรัฐ นั่นก็คือ BLOX Crypto ETF ที่สร้างอัตราปันผลที่คาดการณ์สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของ Bitcoin หรือ Ethereum อีกต่อไปนะคะ แต่เป็นวิธีการลงทุนที่รวมเอาข้อดีของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล เข้ากับการสร้างกระแสเงินสดได้อย่างลงตัวค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า BLOX คืออะไร ทำงานอย่างไร และน่าสนใจแค่ไหนค่ะ แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดการขอแจ้งให้ทราบก่อนนะคะว่า วิดีโอนี้จัดทำเพื่อแบ่งปันข้อมูลและความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูล และตัดสินใจด้วยตนเองก่อนลงทุนเสมอนะคะ
เรามาทำความรู้จักกับ BLOX กันแบบเจาะลึกเลยค่ะ BLOX Nicholas Crypto Income ETF เป็นกองทุน ETF ประเภท Actively Managed หรือที่เรียกว่ากองทุนที่มีผู้จัดการกองทุนคอยบริหารจัดการเชิงรุก โดยจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ผู้ที่บริหารจัดการกองทุนนี้ก็คือ Nicholas Wealth ซึ่งเป็นที่รู้จักในตลาดภายใต้สัญลักษณ์ X Funds ค่ะ นโยบายการลงทุน ของ BLOX ค่อนข้างน่าสนใจและหลากหลายค่ะ คือจะลงทุนทั้งใน Spot Bitcoin และ Ether อี ที เอฟ โดยตรง และในหุ้นของบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมคริปโต เช่น บริษัทเหมืองขุด หรือแพลตฟอร์มเทรดต่างๆ ที่สำคัญคือมีการใช้กลยุทธ์ Options เข้ามาเสริม เพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติมด้วยค่ะ วัตถุประสงค์หลักของ BLOX มี สอง ประการค่ะ หนึ่ง คือการเติบโตของเงินตน Capital Appreciation เพื่อให้มูลค่าเงินลงทุนของเราเพิ่มขึ้น และ สอง คือการสร้างกระแสเงินสด หรือก็คือการจ่ายปันผลนั่นเองค่ะ กลยุทธ์เด่นของ BLOX คือเป็นแบบ Hybrid Growth and Income ค่ะ แปลว่าเป็นกองทุนลูกผสมที่เน้นการเติบโตจากสินทรัพย์คริปโตเป็นหลัก แต่ก็ใช้ Options มาช่วยเสริมสร้างรายได้ และพยายามรักษาโอกาสการเติบโตของเงินตนไว้ด้วยค่ะ ในเรื่องของการจ่ายปันผล กองทุนนี้มีจุดเด่นมาก ๆ เลยค่ะ คือจะจ่ายรายสัปดาห์ในอัตราที่สูง ซึ่งรายได้หลักมาจาก Options Premium ที่ทางกองทุนบริหารจัดการค่ะ และสุดท้าย อัตราส่วนค่าใช้จ่าย หรือค่าธรรมเนียมที่กองทุนเรียกเก็บ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เรามาดูโครงสร้างกลยุทธ์ และสัดส่วนการลงทุนของ BLOX กันค่ะ ทางกองทุนแบ่งกลยุทธ์ออกเป็น สาม ชั้นหลักๆ เลยค่ะ ชั้นที่ หนึ่ง แกนหลัก หรือ Core Engine ส่วนนี้จะลงทุนใน Spot Crypto ETF โดยตรง เพื่อสร้างการเติบโตหลักให้ล้อไปกับราคาของ Bitcoin และ Ethereum ค่ะ เปรียบเสมือนเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนกองทุนนั่นเอง โดยเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุด สอง อันดับแรกของโลกค่ะ ในตารางจะเห็นว่ามีการลงทุนใน HODL VanEck Bitcoin ETF F B T C Fidelity Wise Origin Bitcoin Fund และ ETHA iShares Ethereum Trust E T F ซึ่งเป็นกองทุน E T F คริปโตชื่อดังเลยค่ะ ชั้นที่ สอง ส่วนเสริมหรือ Satellite Engine ส่วนนี้จะลงทุนในหุ้นของบริษัทในอุตสาหกรรมคริปโต เพื่อเร่งการเติบโตและกระจายความเสี่ยงภายในธีมคริปโตค่ะ เราจะเห็นบริษัทอย่าง Galaxy Digital Robinhood Markets Coinbase Global Riot Platforms Hut แปด Corp และอื่น ๆ ที่เป็นผู้เล่นสำคัญใน Ecosystem ของคริปโตค่ะ ในส่วนนี้เพื่อการเติบโตของทั้งระบบนิเวศ ตั้งแต่เหมืองขุดไปจนถึงแพลตฟอร์มซื้อขายค่ะ นอกจากนี้ยังมีการลงทุนในบริษัทผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐาน อย่างไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์และ NVIDIA อยู่ด้วยค่ะ เพิ่มความมั่นคงและเกาะกระแส เอ ไอ ไปพร้อมกัน ชั้นที่ สาม เครื่องยนต์เสริม Income and Hedging Engine ส่วนนี้จะทำกลยุทธ์ Options ที่ยืดหยุ่น เพื่อสร้างรายได้เสริม Generate Income และลดความเสี่ยงบางส่วน Mitigate Risk ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ BLOX สามารถจ่ายปันผลได้สูงอย่างสม่ำเสมอค่ะ รวมถึงการถือเงินสดและพันธบัตรรัฐบาล เพื่อเป็นสภาพคล่อง เป็นหลักประกันสำหรับ Options และรอจังหวะลงทุน ที่สำคัญคือ BLOX ไม่ใช่แค่กองทุนปันผลคริปโตแบบเพียวๆนะคะ แต่มันคือกองทุนเติบโตในธีมคริปโต หรือ Crypto Growth Fund ที่มีความสมดุล และรอบด้านมากที่สุดกองหนึ่งค่ะ เพราะมีการลงทุนที่กระจายตัว และมีกลยุทธ์ที่ซับซ้อน เพื่อสร้างทั้งการเติบโตและรายได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูประสิทธิภาพของ BLOX เทียบกับคริปโต ETF อื่น ๆ ในตลาดกันค่ะ กราฟนี้แสดงการเปลี่ยนแปลงของราคาหรือ price change ตั้งแต่ BLOX เริ่มจัดตั้งจนถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เราจะเห็นเส้นกราฟ สาม เส้น BLOX สีน้ำเงิน IBIT สีส้ม ซึ่งคือ iShares Bitcoin Trust E T F และ BITO ซึ่งคือ ProShares Bitcoin E T F ค่ะ ณ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพัน
พันยี่สิบห้า BLOX มี price change อยู่ที่บวก สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ IBIT มี price change อยู่ที่บวก สิบเก้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์และ BITO มี price change อยู่ที่ลบ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ จากกราฟจะเห็นได้ชัดว่า BLOX มีการเติบโตของราคาที่โดดเด่นกว่าทั้ง IBIT และ BITO ในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ นี่แสดงให้เห็นว่ากลยุทธ์แบบไฮบริดที่ BLOX ใช้ สามารถสร้างการเติบโตของเงินต้นได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แต่สำหรับนักลงทุนที่เน้นการสร้างรายได้และปันผล สิ่งที่เราควรโฟกัสคือ total return หรือผลตอบแทนรวมค่ะ ซึ่ง total return จะนับรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงของราคาและเงินปันผลที่ได้รับค่ะ กราฟนี้แสดง total return ของ BLOX IBIT และ BITO ในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ ณ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า BLOX มี total return อยู่ที่บวก สี่สิบสามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ IBIT มี total return อยู่ที่บวก สิบเก้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์และ BITO มี total return อยู่ที่บวก สิบแปดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อรวมเงินปันผลเข้าไปแล้ว total return ของ BLOX ก็ยังคงโดดเด่นที่สุดค่ะ ซึ่งนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ BLOX น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ต้องการทั้งการเติบโตและรายได้แบบ PassiveIncome จากสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ
มาดูเรื่องการปันผลที่หลายคนรอคอยกันค่ะ จากการคำนวณอัตราปันผลจากประวัติที่ผ่านมา โดยใช้ค่าเฉลี่ยปันผลรายสัปดาห์ทั้งหมด ยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ผ่านมา อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสามหก ดอลลาร์ คูณด้วยจำนวนสัปดาห์ใน หนึ่ง ปี คือ ห้าสิบสอง สัปดาห์ แล้วหารด้วยราคาณวันที่ หก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หก ดอลลาร์ต่อหน่วย และคูณด้วย ร้อย เราจะได้อัตราปันผลที่คาดการณ์อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ ถือเป็นตัวเลขที่สูงมากและน่าดึงดูดใจมาก ๆ ค่ะ โดยกองทุนจ่ายปันผลรายสัปดาห์ ทุกวันจันทร์ ด้านขวาเป็นตารางประวัติการจ่ายปันผลรายสัปดาห์ของ BLOX นะคะ จะเห็นว่ามีการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอทุกสัปดาห์เลยค่ะ และจำนวนเงินปันผลก็ค่อนข้างดีทีเดียว แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องพิจารณาคือ อดีตไม่ได้รับประกันอนาคตนะคะ ผลตอบแทนในอดีตไม่สามารถบ่งบอกถึงผลตอบแทนในอนาคตได้เสมอไปนะคะ
เรามาสรุปข้อดีและข้อควรระวังของการลงทุนใน BLOX กันค่ะ ข้อดี สร้างรายได้รายสัปดาห์ นี่คือหนึ่งในไม่กี่วิธีที่จะสร้างกระแสเงินสด จากสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างสม่ำเสมอ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่ต้องการ PassiveIncome มีโอกาสเติบโตสูงมาก เป้าหมายหลักของ BLOX คือ Capital Appreciation หรือการเติบโตของเงินต้น ทำให้มีโอกาสเติบโตไปพร้อมกับตลาดกระทิงของคริปโตได้อย่างเต็มที่ กระจายความเสี่ยงในโลกคริปโต BLOX ลงทุนทั้งใน Bitcoin Ethereum และหุ้นที่เกี่ยวข้อง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากการเดิมพันกับเหรียญหรือหุ้นเพียงตัวเดียวค่ะ ข้อควรระวัง ความเสี่ยงสูงจากตลาดคริปโต ตลาดคริปโตมีความผันผวนสูงมากที่สุดในโลก และยังมีความเสี่ยงด้านกฎระเบียบที่ยังไม่ชัดเจน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อกองทุนได้ ความเสี่ยงจากการบริหาร BLOX เป็นกองทุน Active ดังนั้นผลตอบแทนจึงขึ้นอยู่กับฝีมือการคัดเลือกสินทรัพย์ และบริหารออปชันของผู้จัดการกองทุนเป็นหลักค่ะ กองทุนใหม่ยังไม่ผ่านวิกฤต BLOX เพิ่งจัดตั้งขึ้นมาใหม่ จึงยังไม่มีประวัติยาวนานพอที่จะวัดผลได้ในทุกสภาวะตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดหมีของคริปโตค่ะ
แล้ว BLOX เหมาะกับพอร์ตการลงทุนแบบไหนบ้างคะ เรามาดูกันค่ะ พอร์ตเน้นเติบโต Growth BLOX สามารถใช้เป็น Satellite เชิงรุกได้ค่ะ หมายความว่าใช้ในสัดส่วนเล็กๆ เพื่อสร้างเงินสด และเกาะไปกับธีมคริปโตพร้อมกัน เหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้สูง และต้องการการเติบโตที่หวือหวา พอร์ตแบบสมดุล Balance อาจจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบค่ะ เพราะ BLOX อาจจะเสี่ยงเกินไปสำหรับพอร์ตสมดุล หรืออาจจะใช้ในสัดส่วนที่น้อยมากๆ เช่น หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มความหวือหวาเล็กน้อยให้กับพอร์ต แต่ยังต้องการความสมดุลค่ะ พอร์ตกระแสเงินสด Cash Flow สามารถใช้เป็นเครื่องปันผลเชิงรุกพิเศษ เป็นส่วนเสริมเล็กๆ ได้ค่ะ เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ยังอยู่ในวัยทำงาน และยอมรับความเสี่ยงสูงสุดจากตลาดคริปโตได้ เพราะ BLOX ให้ปันผลรายสัปดาห์สูง พอร์ตเกษียณ Retirement อาจไม่เหมาะอย่างยิ่งค่ะ เนื่องจากความเสี่ยงและความผันผวนของตลาดคริปโตสูงเกินไป และขัดกับหลักการของพอร์ตเกษียณ ที่เน้นการรักษาเงินตน และความแน่นอนของกระแสเงินสดเป็นหลักค่ะ
โดยสรุปแล้ว BLOX Nicholas Crypto Income ETF คือเครื่องมือที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ต้องการเกาะการเติบโตของตลาดคริปโต และยังต้องการสร้างรายได้รายสัปดาห์ไปพร้อมกันค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ นักลงทุนก็ต้องยอมรับความเสี่ยงและความผันผวนที่สูงมากของสินทรัพย์ดิจิทัลได้ด้วยนะคะ ก่อนตัดสินใจลงทุน ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และประเมินความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการเจาะลึก BLOX ในวันนี้ค่ะ หวังว่าข้อมูลที่นำมาเสนอจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆ ได้รู้จักกับอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนในคริปโต ETF ที่น่าสนใจนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ นักลงทุนทุกคนค่ะ และถ้าชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดช่อง Dividend Play ลงทุนหุ้นสหรัฐให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้อีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ